เรื่องราวของมนุษย์ที่ต้องเอาตัวรอดจากมังกรที่เผาผลาญทุกอย่าง กินมนุษย์เป็นอาหาร พวกเขาจึงไม่มีทางรอดนอกจากสู้กับพวกมัน สวัสดีครับสำหรับคนที่รักในการดูหนังทุกคนนะครับ ผม Mr.K สตูดิโอวันนี้ผมขอเสนอกับหนังเรื่องกองทัพมังกรเพลิงถล่มโลก หนังที่ออกฉายในปี 2002 มาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันนะครับณลอนดอนใจกลางเมืองควินเด็กชายที่อาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่เกิดใช้ชีวิตตามวัยของตัวเองโดยควินจะมาหาแม่ที่ไซต์ก่อสร้างอยู่เป็นประจำโดยแม่ของควินเป็นหัวหน้าวิศวกรที่ตอนนี้พวกเขากำลังก่อสร้างอุโมงค์ที่ต้องเจาะลงไปข้างล่างวันนี้ก็เป็นเหมือนทุกวันที่ควินจะลงไปหาแม่ที่ข้างล่างอุโมงค์ควินลงไปข้างล่างกำลังคุยกับแม่เรื่องการเรียนจนมีคนงานมาแจ้งแม่ของควินว่าพวกเขามีปัญหาที่ไซต์4เจาะไปเจอถ้ำขนาดใหญ่ควินจึงตามคนงานไปเพราะความอยากรู้อยากเห็นของควินจนเขาแอบเข้าไปในถ้ำถ้ำมันมีขนาดที่ใหญ่และมีความเก่าแก่เอามากๆควินเขาตื่นเต้นที่เขามาเจออะไรแบบนี้ควินเดินสำรวจได้สักพักเขากลับสังเกตเห็นตัวอะไรบางอย่างที่มันกำลังจ้องมองเขาอยู่ทันใดนั้นเองมันกลับพ่นของเหลวเข้าหน้าของควินเต็มๆควินตกใจมากเขาจึงรีบวิ่งออกไปจากถ้ำวิ่งไปหาแม่ด้วยอาการตาของเขาแดงออกมากๆและบอกว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในถ้ำควรรีบหนีออกไปจากที่นี่แม่จึงรีบพาควินไปล้างตาให้คนงานสองคนจัดการเรื่องอยู่ที่นี่จนสัตว์ตัวนั้นมันพ่นไฟฆ่าคนงานตายไป2คนสองแม่ลูกที่เห็นแบบนั้นจึงต้องรีบหนีออกไปจากที่นี่ให้ทันแต่มันก็สายเกินไปแล้วมันเข้าจู่โจมและหนีออกไปจากอุโมงค์ทำให้แม่ของควินต้องเสียชีวิตแต่ควินกลับรอดปาฏิหาริย์หลังจากนั้นหลายปีต่อมาผู้คนก็ต้องเผชิญหน้ากับอสูรที่พวกเขาเรียกว่ามังกรควินเขาเห็นตัวแรกแต่ก็ไม่กี่ปีหลังจากนั้นมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างรวดเร็วไม่มีใครรู้ว่าทำไมมันแพร่พันธุ์ได้เร็วขนาดนี้พวกมันอยู่กันเป็นกลุ่มเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้าเพื่อความต้องการของพวกมันนั่นก็คืออาหารพวกเขาตอบโต้ด้วยอาวุธมากมายแต่ก็ยิ่งฆ่ามันไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวดูเหมือนว่าไม่มีอะไรหยุดมันได้ผู้นำทุกประเทศร่วมมือกันเพื่อใช้อาวุธหนักในการล้างผลาญพวกมันแต่กลับไม่ได้ผลจนทำให้พวกคนที่รอดต้องหาที่ซ่อนเพื่อเอาตัวเองให้รอดจากมังกรและความหิวโหยควินจึงหาที่ซ่อนและรวบรวมคนที่รอดชีวิตมาอยู่ด้วยกันสร้างที่กั้นเพื่อป้องกันจากมังกรเตรียมทุกอย่างให้พร้อมเพื่อรับมือได้ทันโดยเขาจะเป็นผู้นำของกลุ่มคอยควบคุมกฎอยู่ที่นี่จนมีคนมาแจ้งว่าคนที่ชื่อแอดดี้กำลังนำรถออกไปข้างนอกที่กั้นเพื่อไปเก็บผลไม้ที่พวกเขาปลูกเอาไว้ที่ห่างจากที่นี่ไม่ไกลเท่าไหร่นักตอนนี้พวกเขาจะอดตายกันอยู่แล้วอาหารแทบจะไม่เหลือแล้วแต่ควินเขาก็ไม่อนุญาตให้ออกไปจากที่นี่ข้างนอกมันอันตรายจนเกินไปมังกรมันอาจจะกำลังหาเหยื่อก็ได้จะทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อนแอดดี้จึงต้องยอมคืนกุญแจให้กับควินไป จนถึงกลางดึกแอดดี้เขายังไม่ล้มเลิกความคิดที่จะออกไปข้างนอก อยู่ที่นี่ก็มีแต่อดตาย ออกไปเสี่ยงดูก็ยังดีกว่านี้ เขาจึงขโมยกุญแจรถและพาลูกๆของเขาออกไปข้างนอก ส่วนทางด้านปราสาทที่พวกควินจะเป็นหอสังเกตการณ์เพื่อดูการเคลื่อนไหวของมังกร โดยจะมีเหยี่ยวเป็นสัญญาณเตือนเมื่อมันเห็นอะไรแปลกๆเคลื่อนที่ มันจะส่งเสียงร้องดัง และเช้าวันนี้ก็เป็นวันที่มันส่งเสียงร้องดังออกมากๆ มันคือสัญญาณเตือนถึงภัยอันตรายที่ใกล้เข้ามาหาพวกเขาแล้ว คนที่ดูแลปราสาทจึงรีบแจ้งสัญญาณให้กับทุกคนได้รู้ พวกควินต้องหาที่ซ่อนโดยเร็ว โดยพวกเขาทำที่ซ่อนตัวเองอย่างดี ป้องกันไฟจากมังกรได้ ทุกอย่างมีแต่ความวุ่นวายไปหมด จนมีผู้หญิงคนหนึ่งมาบอกกับควินว่าแอดดี้และลูกของเขาแอบออกไปที่สวน ตอนนี้พวกเขาไม่ปลอดภัยแล้ว ส่วนทางด้านพวกแอดดี้ก็กำลังเก็บผลไม้ แล้วสิ่งนั้นมันก็ปรากฏออกมา มังกรตัวใหญ่พ่นไฟโจมตีพวกแอดดี้ มันต้องการฆ่าและเผาทุกอย่าง จนพวกแอดดี้ต้องตายไปหลายคน ตอนนี้แอดดี้ก็ไม่มีทางหนีไปไหนแล้ว รอแค่ความตายเท่านั้น แล้วทันใดนั้นเองก็มีกลุ่มรถขับเข้ามาหาพวกแอดดี้ และนี่คือกลุ่มของควินที่เข้ามาช่วยพวกเขา มีอาวุธและชุดป้องกันความร้อนอย่างดี แต่ก็ใช่ว่าจะป้องกันได้เต็มร้อย พวกเขาถูกเล่นงานจนต้องเสียรถไปหนึ่งคัน แล้วพวกเขาก็หนีรอดออกมาได้ การกระทำของแอดดี้ในครั้งนี้ต้องมีคนตาย ควินจึงสั่งห้ามให้เขาทำแบบนี้อีก ถ้ามีอีกครั้ง ควินจะปล่อยให้ตาย จะไม่มีทางออกไปช่วย นี่คือคำสั่งของเขา หลายวันต่อมา คนดูแลวิทยุกลับได้ยินเสียงจากวิทยุ เป็นเสียงที่คนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ และมันก็เป็นจริง ของทหารที่เต็มไปด้วยอาวุธกำลังมุ่งหน้าเข้ามาหาพวกเขา ตอนนี้พวกเขาไม่รู้เลยว่าเป็นกองทหาร หรือพวกที่ต้องการปล้นอาหารพวกเขากันแน่ ทุกคนจึงเตรียมสู้ เตรียมอาวุธให้พร้อมเพื่อเข้าปะทะ จนพวกมันเข้ามาถึงหน้าประตู มีคนออกมาและต้องการคุยกับหัวหน้าที่ดูแลอยู่ที่นี่ ควินจึงอยากรู้เหมือนกันว่ากลุ่มกองกำลังพวกนี้ต้องการอะไร ทำไมต้องมาที่นี่ ควินจึงลงไปคุยกับพวกมัน โดยชายคนนี้เขามีชื่อว่าดอตัน เป็นหัวหน้าที่สั่งการ และพวกเขาคือกลุ่มนักล่ามังกร ดอตันจึงบอกไปว่า พวกเขาต้องเสียคนไปมากจากการเข้าปะทะกับมังกร ดอตันต้องการที่พัก และขอเวลาซ่อมเครื่องยนต์แค่นั้น แล้วพวกเขาจะออกไปจากที่นี่ ควินเขาจึงยอมให้ดอตันเข้าไปข้างใน เขาให้เวลาถึงแค่พรุ่งนี้เช้าเท่านั้น แล้วไปจากที่นี่ซะ โดยพวกเขาไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มานานมากทำให้ทุกคนตื่นเต้นเอามากๆกับสิ่งที่เห็น และยิ่งไปกว่านั้น ดอตันก็ยังมีฮอที่ไม่น่าหลงเหลืออยู่ในบนโลกนี้แล้ว เป็นอาวุธที่ใช้โจมตีพวกมังกร โดยมีอเล็กเป็นคนนำทีม หญิงแกร่งหนึ่งเดียวของทีม เธออยู่หน่วยรบพิเศษของสหรัฐ โดยเธอมีทีมดิ่งพสุธาจากฮอที่เธอเรียกว่าทูตสวรรค์ หน่วยจู่โจมทางอากาศ ควีนจึงสั่งให้เพื่อนของเขาอย่างควีดี้ตั้งเวรยาม3กะ กะละ3ชั่วโมง เพื่อดูแลความปลอดภัย ดอตันอาจจะทำอะไรที่พวกเขาคาดไม่ถึงก็ได้ ป้องกันไว้ก่อน จนเสียงเตือนนั้นก็ดังขึ้นเหยี่ยวมันกำลังเจออะไรบางอย่างและสิ่งนั้นนั่นก็คือมังกรที่กำลังบินเข้ามาหาพวกเขาทุกคนจึงต้องเตรียมรับมือมันดอตันสั่งให้ทุกคนพร้อมใช้ทีมภาคพื้นดินเพื่อเตรียมอาวุธติดตั้งเครื่องเพื่อหาพิกัดของมังกรส่วนอเล็กให้ขึ้นบินเพื่อพาทูตสวรรค์จัดการมันทุกคนเร่งมือกันอย่างเต็มที่เพื่อล่ามังกรตัวนี้ดอตันจึงสั่งให้อเล็กบินขึ้นไปที่สูง 5,000 ฟุตเพื่อหาตัวมังกรและล่อมันมาหาดอตันเขาจะเป็นคนจัดการมันเองแต่อเล็กก็บินไม่ถึงไหนมังกรก็เข้าจู่โจมฮอทันทีอเล็กก็บินหนีสุดชีวิตแต่มันก็โจมตีพวกเขาไม่ทันตั้งตัวจนมีคนหนึ่งตกจากฮอมันเปลี่ยนเป้าหมายไล่ล่าชายคนนั้นทูตสวรรค์ทุกคนจึงต้องกระโดดลงไปจัดการมันพวกเขาพยายามหาตัวมันจนเจอมันจนได้พวกเขายิงปืนตะข่ายแต่กลับทำอะไรมันไม่ได้และต้องเสียทูตสวรรค์ไปทูตสวรรค์ต้องเหลือรอดแค่คนเดียวส่วนควินเขาขึ้นไปสังเกตการณ์ที่บนเนินเขาดอตันเห็นจากเรดาร์ว่ามังกรกำลังตรงไปหาควินดอตันจึงบอกให้ควินล่อมันมาหาเขาเขาจะเป็นคนฆ่ามันเองควินต้องรีบควบม้าเพื่อล่อมันไปหาดอตันดอตันเตรียมอาวุธให้พร้อมรอเวลาที่มันมาถึงจนดอตันเห็นควินเขาจึงจัดการยิงทันทีโดนเจ้ามังกรเขาเต็มๆจนมันตกจากฝากระแทกพื้นอย่างจังและก็ตายคาที่นี่เป็นครั้งแรกที่พวกควินเห็นมังกรถูกมนุษย์ฆ่าตายพวกเขาจึงเลี้ยงฉลองกันอย่างหนักและยกให้ดอตันเป็นฮีโร่ของพวกเขาแต่ดอตันเขากลับฆ่ามังกรมามากมายเขาไม่อินที่ฆ่ามันได้เขาต้องเสียคนไปถึง3คนเพื่อแลกกับการฆ่ามันได้ไม่ใช่ที่จะมาฉลองกันแบบนี้มังกรมีเป็นพันตัวฆ่าตัวเดียวได้ใช่ว่ามนุษย์จะชนะพวกมันจากคำพูดของดอตันทำให้พวกควินไม่มีอารมณ์ในการฉลองอีกต่อไปแล้วงานเลี้ยงจึงต้องเลิกลาไปดอตันเผาศพเพื่อนที่เสียชีวิตไปควินจึงเข้าไปคุยกับอเล็กและดอตันเรื่องมังกรอเล็กบอกกับควินว่าตัวที่พวกเขาฆ่าในวันนี้มันไม่ใช่ตัวผู้แต่มันเป็นตัวเมียมันสามารถฟักไข่ได้อย่างน้อย1ใบหรืออาจจะมากไปกว่านั้นพวกเขาฆ่ามันได้มากกว่า200ตัวแล้วทั้งหมดที่ฆ่าได้นั้นก็คือตัวเมียส่วนไฟที่มันพ่นออกมาได้มันมาจาก2ต่อมในปากของมันขับสารเคมีที่ต่างกันเมื่อมันมาผสมกับลมหายใจของมันมันก็เหมือนกับน้ำปาล์มดีๆนั่นเองอาเล็กคิดว่ามังกรพวกนี้มันเหมือนกับป่าที่ใช้ตัวเมียวางไข่ตัวผู้แค่ตัวเดียวก็สามารถผสมไข่ได้เป็นพันแล้วที่พวกเขาไม่เคยเห็นตัวผู้เพราะมันมีตัวเดียวเท่านั้นก็แสดงได้ว่าถ้าฆ่าตัวผู้ได้พวกเขาก็จะตัดวงจรที่พวกมันขยายพันธุ์ได้แล้วก็ค่อยฆ่าตัวเมียที่เหลือทีละตัวนั่นคือแผนของดอตันโดยพวกเขาสืบทราบมาว่าตัวผู้ตัวนี้อยู่ที่ลอนดอนเป็นบ้านเกิดของควินนั่นเองและดอตันอยากจะให้คนของควินเข้าร่วมกับพวกเขาด้วยในการฆ่ามังกรตัวผู้ตัวนี้แต่ควินก็กลับไม่ต้องการให้คนของเขาต้องไปเสี่ยงแบบนั้นเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่จะฆ่าตัวผู้ที่มีขนาดใหญ่ได้ ดอตันจึงออกไปประกาศให้กับทุกคนเข้าใจในสถานการณ์ในตอนนี้ว่าเขาต้องการกำลังคน เขาขอแค่ 4 คนเท่านั้นเพื่อเดินทางไปที่ลอนดอน จัดการจุดเริ่มต้นของเรื่องร้ายทั้งหมดนี้ จนมีคนของควินอาสาที่เข้าร่วมกับดอตัน พอพวกเขาเห็นผลงานของดอตันแล้ว เขาฆ่ามังกรได้จริงๆ ควินเขาไม่พอใจดอตันอย่างมากที่ทำแบบนี้ เขาจึงเข้าไปต่อยกับดอตันเพื่อให้เขาหยุดเรื่องมาบ้าแบบนี้ซะ พวกเขาที่สมัครใจไป ไม่ต้องการให้ควินมากำหนดชีวิตของพวกเขา พวกเขาเลือกเองได้ ดอตันจึงสั่งให้คนของเขาออกเดินทางไปยังลอนดอน ดอตันเดินทางจนไปใกล้ถึงลอนดอนแล้ว ทุกอย่างกลับเงียบไปหมด สิ่งปลูกสร้างกลับถูกทำลายจนไม่เหลือแล้ว และเสียงระเบิดก็ดังเข้ามาจากด้านหน้าพวกเขา พร้อมเปลวไฟ มังกรมันรู้ว่าพวกดอตันกำลังมา ดอตันจึงสั่งให้เตรียมพร้อมรบประจำปืนกล แล้วมันก็เข้าโจมตีพวกเขา ทุกคนใช้อาวุธปืนที่มีอยู่โจมตี แต่กลับทำอะไรมันไม่ได้ พวกดอตันถูกเปลวไฟเผาจนสุดท้ายแล้ว ดอตันต้องเสียคนไปทั้งหมด เหลือรอดแค่ดอตันและอเล็ก มังกรตัวนี้มันฉลาดและมีขนาดใหญ่มากๆ และนี่คือมังกรตัวผู้ที่พวกเขาตามหา ส่วนทางด้านพวกควินก็ถูกมังกรเล่นงานเหมือนกัน มังกรตัวผู้เขาโจมตีพวกเขา ควินจึงต้องให้ทุกคนมันเข้าไปซ่อนตัวที่หลุมหลบภัย เปิดน้ำกระจายเพื่อลดความร้อน พวกควินและเด็กๆรอดตายมาได้ แต่ก็ต้องเสียคนไปมากกับการโจมตีในครั้งนี้ พวกควินซ่อนตัวอยู่แบบนี้อยู่หลายชั่วโมง จนมีคนเข้ามาช่วย และคนคนนั้นนั่นก็คือดอตัน ที่อยู่ของพวกเขาตอนนี้ไม่มีเหลือแล้ว มันโจมตีอย่างหนัก พวกเขาอยู่ที่นี่ต่อไปไม่ได้แล้ว ควินจึงบอกกับดอตันไปว่า เขาจะพาไปหาตัวผู้ เขารู้ว่ามันอยู่ที่ไหน สถานที่เจอมันครั้งแรกในใจกลางเมืองลอนดอน ขึ้นหอบินไปตามชายฝั่ง ควินจะนำทางเอง ดอตันได้ยินอย่างนั้นก็ยิ่งชอบใจ เขาต้องการจัดการมันเหมือนกัน ทั้งสามจึงบินไปที่ลอนดอนแอบเข้าไปบริเวณใจกลางเมือง จนพวกเขาเห็นพวกมัน นี่คือรังของมังกรที่มีตัวผู้เป็นจ่าฝูง ตอนนี้อาหารก็ไม่เหลือแล้ว ตัวผู้จึงต้องกินพวกเดียวกันเอง มันมีขนาดที่ใหญ่กว่าตัวเมียออกมากๆควินเขารู้ว่าต้องไปทางไหน ถึงจะไปโผล่ที่ใจกลางเมืองได้ มีอุโมงค์เล็กๆแอบเข้าไปเงียบๆ มันจะพาพวกเขาไปถึงที่อยู่ของมังกรได้ ทั้งสามลงไปอุโมงค์มุ่งหน้าไปหามังกรตัวผู้ ดอตันจึงบอกว่านี่คืออาวุธที่จะฆ่ามังกรได้ หัวระเบิดที่ต้องใช้หน้าไม้ยิง มันมีระยะยิงแค่ 50 ฟุต ต้องชัวร์เท่านั้นถึงจะยิงได้ ให้ยิงเข้าไปในปากของมัน เพื่อระเบิดจากภายใน นั่นคือสิ่งที่ชัวร์ว่ามันจะตายแน่นอน ทั้งสามปีนขึ้นไปถึงพื้นดิน ดอตันเขามีแผนอยู่ว่าจะให้ควินไปที่ตึกทางด้านเหนือ พร้อมหน้าไม้ลูกศรระเบิด ส่วนดอตันจะไปทางทิศตะวันออก ไปที่ปล่องไฟเพื่อขึ้นไปดูบริเวณรอบๆ หาโอกาสเพื่อจัดการมัน ส่วนอเล็กรออยู่ตรงนี้ พอดอตันให้สัญญาณ ให้อเล็กวิ่งสุดชีวิตเพื่อล่อมันมาหาเขา ดอตันจะเป็นคนฆ่ามันเอง นั่นคือแผนของดอตันนั่นเอง ดอตันและควีนเริ่มแผนวิ่งเพื่อไปหาที่ซ่อน ตอนนี้มังกรมันรู้แล้วว่าพวกเขามาอยู่ที่นี่ มันเข้าโจมตี ทุกคนประจำตำแหน่งของตัวเอง ดอตันจึงตะโกนให้อเล็กวิ่งวิ่งเข้ามาหาเขา พร้อมมังกรตัวผู้ตัวนี้ พอถึงปล่องไฟ ดอตันจัดการยิงลูกศรระเบิด แต่มันกลับไม่ได้ผล เพราะลูกศรไม่ได้เข้าไปในปากของมัน ดอตันผู้ที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เขาจับอาวุธเผชิญหน้ากับมัน แล้วกระโดดเข้าเล่นงานมันแลกกับชีวิตของตัวเอง จนดอตันถูกมันกินตายไปอีกคน ตอนนี้เหลือรอดแค่อเล็กและควิน ทั้งคู่เหลือแค่ลูกศรลูกสุดท้ายและโอกาสสุดท้ายเท่านั้น อเล็กจึงล่อมันลงมาเพื่อโจมตี ควินอยู่หน้ามังกรพร้อมหน้าไม้ เขามีโอกาสเพียงครั้งเดียวเท่านั้น มังกรจ้องหน้าควิน นี่คืออาหารของมัน แล้วมันก็เข้าจู่โจมควิน ควินจึงใช้โอกาสที่มันอ้าปากยิงลูกศรเข้าไป แล้วมันก็ระเบิดทันที มังกรตัวผู้ตัวนี้ถูกฆ่าตายจนได้ ควินทำสำเร็จแล้ว จนเวลาผ่านไปหลายเดือน พวกเขาต้องเปลี่ยนที่อยู่ใหม่ ตอนนี้มังกรก็เริ่มน้อยลงแล้ว ควินไม่เห็นมังกร 3 เดือนแล้ว หลังจากฆ่าตัวผู้ลงไปได้ พวกมันจะไม่มีทางที่ขยายเผ่าพันธุ์อีกต่อไปแล้ว และนี่เป็นจุดจบการสูญพันธุ์ของอสูรหลายตัวนี้สักที แล้วหนังก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับหนังเรื่องกองทัพมังกรเพลิงถล่มโลก หนังที่ออกฉายในปี 2002 ครับ สำหรับใครที่ชอบ ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม Mr.K สตูดิโอ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ